เป็นเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของมินตันแล้วนะคะ ต่อไปนี้อีวอตัวเองแม่ว่าอยู่นะคะได้อยู่ ต่อไปมินตันเองงานอะแล้ว
แม่กอดนำเด้ บ่คิดว่าสิได้อยู่บ้านงาม
あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム好き好きラブボンボン。
มาเนี่ย สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะมาเนี่ย คลิปนี้นะคะ มินตันตั้งใจทำขึ้นมาเพราะว่าอยากจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เก็บคลิปนี้ไว้ในความทรงจำด้วยนะคะ เวลาคิดถึงจะได้มาเปิดดูเนาะมินตันอะตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าของชิ้นเนี้ยมันไม่สามารถที่จะยกไปเซอร์ไพรส์ที่มุกดาหารได้นะคะ ก็เลย อยากจะหาและทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณพ่อกับคุณแม่มากรุงเทพให้ได้นะคะ คือมินตันก็เคยชวนคุณพ่อคุณแม่มาที่กรุงเทพ แต่ทีเนี้ยแกก็บอกมินตันว่า เอ้ยจะทิ้งงานได้ยังไง เราเป็นลูกจ้างเขา ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของมินตันเนี่ยรับจ้างกรีดยางทำไร่ทำสวนปกติของชาวมุกดาหารเลย แกก็เลยเกรงใจอ่ะ เกรงใจเถ้าแก่อะไรเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ของมินตันเนี่ยทำงานแบบหนักมากเลยนะคะทุกคน แกจะนอนช่วงประมาณ2 ทุ่ม แล้วก็เที่ยงคืนเนี่ยก็ต้องตื่นไปกรีดยางจนโต้รุ่งเลยนะคะ ประมาณสัก6 โมง7 โมงคุณแม่ก็จะกลับบ้านมานึ่งข้าวทำงานบ้านแล้วก็เสร็จก็เกือบเกือบเที่ยงนะคะ แล้วถ้าช่วงนั้นมีงานหรือว่ารับจ้างสวนอะไรเงี้ยอีกแกก็จะไปทำก็คือแต่ละวันของพ่อกับแม่นอนน้อยมากๆ และคือคุณพ่อก็บ่นว่าเริ่มสายตาไม่ดีแล้ว ที่สายตาไม่ดีเพราะว่าอาชีพกรีดยางอ่ะทุกคนเขาจะใส่หม้อแบตอ่ะตอนกลางคืนเวลามันย่องเบิ่งกกไม้ต้นยางแล้วกรีดยางอะใช้สายตาเยอะก็เลยทำให้เริ่มมีปัญหาด้านสายตาแล้ว แล้วมินตันก็เลยจะเซอร์ไพรส์ในคลิปนี้เนี่ยแหละ ก็รอดูนะคะว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรยังไงแค่ไหนบอกเลยว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของมินตันแล้วนะคะ ต้องโดนต้องโดนใช่ไหมทุกคนคือแบบว่าลูกบอกให้มาปกติไม่มานะคะ แกก็บอกห่วงว่าเอ้ยน้องจะขาดเรียนไหมห่วงสวน ห่วงน้องสาว ไม่ห่วงพี่สาวเลย ไม่ห่วงลูกคนนี้เลย เดี๋ยวขอแกล้งแกหน่อยแล้วกันไม่งั้นแกไม่มานะคะ ก็มินตันจะแกล้งคุณพ่อคุณแม่ยังไงทุกคนรอดูนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ทุกคนคะ เดี๋ยวมินตันจะเริ่มแล้วนะคะ อันนี้คือเล่นใหญ่แล้วนะคะ
โอ้
ฮัลโหลพ่อ
อืม
พ่อมารับเขาแน่
เป็นผี
เขาเห็นงานยังไม่ได้อีพ่อมารับเขาแน่
เป็นเลอลูกค่อยเว้าค่อยจาเดี๋ยวละ
เขาทนต่อไปไม่ได้แล้วอีพ่อ อีพ่อกับอีแม่มารับได้อีพ่อ
เอาแล้วสิ่งที่เฮาเอ็ดไปเอ็ดแล้วเอ็ดอะไรลูก
ก็อย่ามัน
โอ้กะย่าแล้วเด้อ ดูว่าเป็นแนวพ่อคืบนำแท้เฮ็ดทุกที่ได้ว่าจะเจอ
หันแล้วเดี๋ยวแม่ไปฮับ
อีพ่อละมาตอนเลย
ไปวันนี้ก็ได้
นี่ก็ได้ต้องไปหาคนขับรถสะก้อนนังวะ
เขาทนไม่ได้แล้วเขาขอโทษที่อ่อนแอ โอ้ยรู้สึกบาปจัง แต่ว่าหนูนะคะทุกคนถ้าหนูไม่ทำวิธีนี้คือพ่อกับแม่จะไม่มาจริงๆ คือแบบแกจะห่วงงานห่วงน้องมาก อันนี้คือพอแกรู้ว่าแบบเราเป็นแบบนี้แกก็เลยจะแบบมาคืนนี้ก็ได้อะไรเงี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวรอตอนพ่อแม่มา ทุกคนคะตอนนี้พ่อกับแม่มินตันถึงแล้วนะคะ แกก็โทรมาบอกว่าจะมาหาที่บ้านแล้วมินตันก็เลยแบบอุ้ยเดี๋ยวมาผิดบ้านก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวไปรับนะ แกจริงจังจนมินตันไม่รู้ว่ามินตันเจอหน้าแกแล้วหนูไม่รู้จะสู้หน้าพ่อกับแม่ยังไงอ่ะ ก็ เดี๋ยวรอดูนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อ <laughs> แล้วค่ะทุกคน สวัสดีจ้า เอ๊ะเป็นอะไร เขายังคือพร้อมว่าไง
เอาคือมีเหมาะดีๆล่ะ
เอาหมดดีๆเคยถามตั้งหลายรอบเลยคันไม่ชอบวิธีนี้พอกับมีมา
มาเดี๋ยวไปรับแม่
อยู่กับเมือบ้านเขาแล้ว
เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวพาไปเบิกเลยบางอย่าง อันนี้คลิปนี้เขาตั้งใจ เอ็ดคลิป เซอร์ไพรส์บ้านใหม่เด้อพ่อกับแม่ทาเบิ่งเด้อ
ซื้อบ้าน
ฮะยังงงอยู่ แม่กับพ่อยังงงอยู่ทุกคน นี่ขอเบิ่งเหอะเด้อ
อีหลีบ่แม่
เออ เด้ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
บ้านกู
เออ นอกจากนี้อีแม่ก็เป็นคุณนายเลยเด้อ พอทายอยู่นี่เด้อ อย่าเผาไว้ อย่าเผาไว้ ทายอยู่นี่
สวย สวย สวยมาก โอ้ย
พี่เหลือ เจ้าหัวเจอไอ้เผลอ
ใจสั่น
อ๋อ
เหนื่อย
ต่อไปนี้เราก็อีแม่ว่าอยู่กับเขาได้อยู่บ่ ต่อไปไม่ต้องเฮ็ดงานหนักแล้ว
เดี๋ยวให้
ไอ้เซ็นเตอร์มันถึงเครื่องสำอางออก มีต้องเอ็ดงานแล้ว
แม่โคตรน้ำเด้
ตีโลให้แบบ ไปเบิ่งบ้าน เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านมินตันขอไปแต่งหน้าใหม่แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา ว้าว ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวพาทัวร์บ้านใหม่ แต่ว่ายังไม่มีของเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะนะคะ นี่ เด็ดกว้างบอก อันนี้ แล้วก็อันนี้โต๊ะกินข้าว แต่ว่าขอของมานั่งเอ็ดค่ะ ทุกคนคะ คือบ้านเก่ามินตันอะไม่มีโต๊ะกินข้าวนะคะ แต่นี่ตอนนี้มีแล้ว ก็เลยจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ปกติจะนั่งแบบกินกันที่พื้นอะ แบบนั่งแล้วก็กินกัน แต่อันนี้คือเรามีโต๊ะกินข้าวแล้ว นี่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นด้วย นี่ได้ยินเสียงนกก่อ เขาซื้อเสียงจากยูทูบเอา ย่อ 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 เสียงอันนี้ เสียงอันนี้
เวลาพ่อคิดฮอดบ้าน พ่อจะไปตี ฟังเสียงนกฮ้อง
อ๋อ ถ้าเป็นเบอร์ต้องเท้าสะเอว
ความฝันของพ่อเลย
บ่คิด บ่คิดว่าสิได้อยู่บ้านงาม ได้บ้านงาม
ก่อนแล้วก่อนอีก
เอามา
อีโลก่อนอีโลก่อนย้ายมาเล่นนี่เด้อ
จืดเด้เลย
ป้าตัวน้ำหนัก
50 กว่า
50 กว่า โอ๊ยไม่ได้ อันนี้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุใครจะมานอนเล่นก็ได้ อันนี้จะทำเป็นห้องนอนอเนกประสงค์ ไปเข้าไปนี่กระจกนี่คือแบบสูงเลย
มีน้ำอุ่นอาบบ่
เนี่ยค่ะได้ติด ตั้งหมด ให้พ่อเข้าห้องน้ำให้พ่อเข้าห้องน้ำเดี๋ยวโจ่งแจ้งเกินไป
เดี๋ยวล็อกนั่นเลย
มีต้องล็อกต้องล็อกล็อกนี่ดินี่
เออ ไป ขอเวลาส่วนตัว
ห้องนี้นะผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุน่าจะมาเพราะว่ามันเป็นวิวสวนนี่เห็นบอกแบบว่าเปิดประตูออกมากันงานไปสวนได้เลย
เดี๋ยวขึ้นบนถึงก่อน ขึ้นบนถึงก่อนเอาห้องไหนดีวะ
นี่ห้องครัวแล้วพามาเบิ่งนี่
เพื่อนใหญ่ปวดสับสนว่าสีฟุ เออมันมีที่อันนี้นะ
นี่ที่ดูดควันพ่อกับแม่หูจักเครื่องดูดควันอยู่อ่ะ
เออดูดเป็นรูปเหรอ
นี่รู้จักด้วยโอ้
เห็นร้านอาหารเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเขา built-in เธอจะได้แบบเลย
มีต้องลำบากไปเติมแก๊สลูก
เป็นระบบ soft close นี่พอปิดนะนี่เป็นระบบ soft close
ปิดเอง
ค่อยๆปิดเงียบ ไปคือเธอเลยจะเบิ่งดิเบิ่งเทิง
ไป
ไปเบิ่งทางเทิง อันนี้ห้องแรก มีแอร์แล้ว เบิ่งห้องนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งห้องนี้ บออันนี้ห้องใหญ่รองลงมา นี่พอห้องนี้ เขาว่าเขาละต่อเข้าไปเป็นที่ห้องหนึ่ง มองนี่นะกับมองคุณนะเขาละต่อเป็นกระจกเอ็ดเป็นเฮิร์นออกมาเลย ลายเอ็ดเป็นห้องแล้วก็เอ็ดทางออกเอ็ดมองนี่คือเป็นประตูแล้วก็เป็นทางออก แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นส่วนกลางเขาตั้งเจอว่าลาเซอร์โตห้องหลายๆโต๊ะเธออีพออีแม่อีโลลินของเพื่อของมันเลย นี่อันนี้ละต่อกระจกเอาไป
ปิดมืดเลยนะ
เออเป็นเธอเป็นห้องอยู่ได้เลย ที่อยากทำเป็นห้องกระจกอ่ะเพราะว่าตอนกลางคืนยุงเยอะ แล้วเวลาเราอยากมานั่งเล่นข้างนอกบ้านตอนกลางคืนอ่ะจะได้นั่งได้ แล้วก็ถ้าอยากจะไปเดินข้างนอกก็เดินเล่นตรงสวน นี่มุมสวนข้างล่าง อ๋อเป็นไง ดอกไม้นี่เพิ่งซื้อมาใส่เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอน แต่คิดว่าจะทำเป็นห้องทำงานด้วยมินตันเป็นประเภทที่แบบว่าอยากให้ทั้งบ้านสามารถทำงานได้ ตรงนี้มินตันก็คิดว่าจะวางคอมไว้ <laughs> ไว้แบบตื่นมาโอ๊ยลงงานลงงานก็ ทำงานเลย นี่
ควัดหยาควัดแทมควัด
เอาแบบควัดได้ มันเป็นที่ฝนเล็บแมว
ว่าแบบเหลือมาตั้งไว้นะ
แม่มีรู้จักที่ฝนเล็บแมวเหรอ
โย่เสียหายเลย
อ่ะลองนอนเบิ่งที่นอน ต้องนอนเต็มโต๊ะนอนแบบนั้นเดี๋ยวปวดแอวขยับขึ้นนอนหมอนเลย เป็นนั่นเลย
เออ เอาไว้พอจะบ้านเลย
เออ
ตอนนี้อย่าเพิ่งก่อน
เออ <laughs> เนี่ยมีซื้อไม่ได้อยู่แล้วมีได้เงินละ <laughs> หมดเงินแล้ว นี่ทุกคนดูที่นอนของมินตันสิคะมีแค่นี้นะคะ <laughs> ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไร
เต็งแอวเต็งแอว
เต็งแอลขึ้นเอาเลย
กด
เหยียบหรือว่านะเลย
กดก็ได้เหยียบก็ได้
เมื่อก่อนมินตันก็จะเหยียบหลังให้พ่อนะคะ เวลาพ่อมาทำงานมาเหนื่อยๆก็ต้องเหยียบหลังให้แก แต่ต่อไปนี้ไม่ต้องเหยียบหลังแล้วใช่ไหม ถ้าเมื่อยก็ไปนวดเอานะ <laughs> เพราะเป็นนั่นเลยความรู้สึกรีวิวเนี่ย
รู้สึกดีมาก
รู้สึกดีมากๆ แล้วยังไงต่อ
ๆมันร่มรื่น
มัน
สงบ
เป็นแต่อยู่อยู่บ่
เป็นแต่อยู่
เป็นแต่อยู่กันแล้ว
ไอ้แม่เนี่ยรู้สึกได้เลย
ครับครับ เขาไม่ได้เคยได้แบบนี้
เมื่อเลยเราปิ้นหน้ายาง
<laughs> อย่าว่าละ <laughs> ยังมีจบแค่นี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกมองหนึ่งแต่ว่ามีแม่นเทิร์นแล้วนะ <laughs> มีแม่นเทิร์นหลังที่สองนะเป็นส่วนกลาง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมินตันพาพ่อกับแม่ไปดูส่วนกลางนะคะ เผื่อแกแบบอยากมีอารมณ์แบบฟิตเนสว่ายน้ำเผื่อพ่อแบบอยากเล่นกล้ามอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็แบบว่านุ่งกระจงอกไปเล่นน้ำเอาไม่ใช่ <laughs> ใช่เหลือกล้ามนะ
ได้แต่พูด
เป็นกล้ามเนื้อทั้งแขนแล้วอ่ะคือมันไม่ขึ้นเป็นกล้ามแล้วอ่ะ ถึงส่วนกลางแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมินตันพาพ่อกับแม่เดินดูส่วนกลางเล่นนะคะเผื่อแกแบบเอ้า ตีมันตีมัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนว่ายน้ำโซนว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำยาว 30 เมตรโอ้อย่างกว้างอ่ะ ที่มาดูไม่ค่อยมีใครว่ายน้ำนะแต่ว่าส่วนมาก เขาจะเดินเล่นกันนะแม่ นี่มีสระเด็กมีอ่างจากุซซี่ด้วย ตรงนั้นจะเป็นที่นวดสปานะคะทุกคนถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นน้ำก็จะนวดเรา ส่วนอันนี้จะเป็นฟิตเนสกับห้องนั่งเล่น ปกติแล้วหมู่บ้านที่มินตันเคยไปดูมานะคะ ที่เป็นแบบเป็นห้องฟิตเนสอะทุกคน คือมันจะแบบว่ามีเครื่องเล่นนิดๆหน่อยๆพอมีให้ว่าเป็นห้องฟิตเนสอะแต่นี้คือแบบว่า เยอะมาก ดูรูป เครื่องนั่นนี่ แบบครบอะอีพอต้องเล่นกล้ามให้เขาเบิ่งเด้อโอเคแบบ นะเอา10 กิโลเท่านี้ เออ นั่นละเออ
พอแล้ว
อันนี้5 กิโล โอ้ กล้ามขึ้นเลย นักโทษ อันนี้เป็นถนนเว้นแลนเวลาไอ้แม่กับอีพอแบบอยากมาเดินช้อปปิ้งก็ใส่ชุดออกกำลังกายใส่รองเท้า
พร้อม จัดการ
อ่ะ แล่นเนาะ
ก้น โยกซ้ายโยกขวาพร้อม โยก บ่ มันแม่น เอ็ดดัก น้องแม็ก น้องแม็ก
มีชิงช้าด้วย ก็จะแบบว่าเน้นครอบครัวให้ออกมาเดินเล่นทำกิจกรรมด้วยกันได้นะคะ แล้วก็ยังมีนู่นเดินไกลเลย เดี๋ยวพาเดินเล่นดีกว่า ก็แบบจะมีคอยตกแต่งสวนเรื่อยๆนะ นี่หญ้าแบบนี้อยู่บ้านเฮาก็ได้
ตัดต่อขอสโลโมชั่นนะ
ตัดต่อ slow motion พี่เอาแบบ slow motion ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาถามพ่อกับแม่ดูนะคะ ว่าแกจะตอบรับคำขอที่มินตันขอไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พ่อแม่ สรุปว่า ไอ้ขึ้นมานั่งเลย อย่าหันก้นเซอร์มานี่ คุณจะรับคำขอที่ลูกคนนี้ขอให้มาอยู่ที่กรุงเทพด้วยไหมคะ ตอบค่ะ
กะลองมาอยู่แล้วกะ งามคัก บรรยากาศก็ดีแล้วกะ ตกลงเลย
ตกลงเลย
มันเป็นบ้านที่อันหลังเก่าเนาะ มันแคบแล้วมันอยู่ยาก แล้วนี่นะกว้างขวางสบาย ก็อยากมาอยู่
ก็อยากมาอยู่แล้ว
อยากมาอยู่แล้ว
เฮ้ย มองกล้องเนี่ยละ มองกล้อง มองกล้อง
คันลูกว่าไหวกะ โอเค มา
โอเค มา แล้วถ้าสมมุติว่าพ่อไม่มา
พ่อบ่มา ต้องมาไหม คันเมียมาต้องมา
ถ้าไม่มาก็เลิกกันเลย
หลายเรื่องแล้ว มีกิ๊กมีกั๊กไปแล้ว
ตาย <laughs> หัวเราะอะไรวะ หัวเราะอะไร พ่อไอเดะอะ อันนี้น้องสาวสุดที่รักของมินตันนะคะ อ่ะ พ่อ พ่อได้มาอยู่แล้วเป็นอะไร
ก็คักได้
คักแล้วแน่เลย หาผู้บ่าวอยู่นี่เลย
โอ๊ย
เอ๊ะ แล้วมาอยู่อยู่อะ
มา
เจ้าต้องได้ย้ายโรงเรียนได้ เจ้าต้องเป็นหมู่ได้
มีเป็นเพอ
มีเป็นเพอ ก็คือเอ็ดหน้าตาเศร้าแท้ พอมีเป็นเพอ
เอาก็ได้จากทุกอย่างไง จากบ้าน จากหมาหมอก
อ๋อ คิดฮอดหมาหมอก อ่ะ ต่อไปพ่อนะคะ พ่อนี่เหมือนโดนบีบคำตอบจากแม่ไปนะเมื่อกี้ อ่ะ ขอถามความรู้สึกอีพ่อก่อนว่าอีพ่อรู้สึกแนวเลอที่ถืกเซอร์ไพรส์บ้านหลังนี้
ดีเจอ
ดีเจอตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
ดีเจอ วันเกิดพ่อครั้งหนึ่งแพรเคยถามพ่อ พ่ออยากได้ของขวัญเผอ และพ่อตอบแพรว่า พ่ออยากได้ความสำเร็จของลูก
อันนี้คือแบบว่าได้อยู่บ้านนี่ก็คือว่าสำเร็จ เดี๋ยวเขาสิสำเร็จหลายกว่านี้
แต่แพรเฮ็ดให้พ่อได้แล้ว สุดยอด คนเก่ง
เอาใจช่วยมินตันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มินตันด้วยนะคะ สรุปคำตอบของอีพ่อ อีพ่อยอมถิ่มเฮือนอยู่มุกดาหาร แล้วก็สวนยางมาอยู่กับเขาอยู่กรุงเทพฯ อยู่บ่
มา
ฮะ
คันลูกดูแลพ่อได้
มาบ่ เอ้ย ทุกคนคะ ทุกคน ก็คือทั้งสามคนพ่อแม่น้องตกลงที่จะมาอยู่กับมินตันค่ะ เอ้ย ปรบมือ ทุกคนดีใจกับมินตันหน่อย ดีใจกับมินตันหน่อย คือมินตันไม่ต้องได้อยู่บ้านคนเดียวแล้ว ว้าว คันโรคจิตมาดักรอเขาอีก อีพ่อละเอ็ดแนวเลอ
เตะ
เตะเลย
เออ มาสิ
เออ นี่พูดใส่กล้องเลย โรคจิตให้คนนั้นหน่อยนะ
มา ไอ้โรคจิต เดี๋ยวพ่อจะซ้อมยิงปืนบ่อยๆ
โอเคค่ะทุกคน ก็คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ต่อไปนี้ทุกคนก็จะเห็นพ่อแม่น้องมินตันมาออกคลิปบ่อยๆนะคะ ต่อไปคลิปช่องมินตันก็จะเป็นออกแนวแบบแฟมิลี่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ ว่าพวกเราจะมาป่วนอะไรกันที่กรุงเทพเนาะ แต่ว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนพ่อถึงจะมาอยู่ด้วย เพราะว่าต้องรอให้น้องปิดเทอมก่อนนะคะ ถึงจะแบบว่ามาได้สบาย จะได้ทำเรื่องย้ายขึ้น ม.2 ง่ายๆ ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมพวกเรากันด้วยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับคุณพ่อคุณแม่ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ คือแกดูคลิปของลูกทุกคลิป แล้วก็อ่านคอมเมนต์ตลอดเลย เผื่อแกดีใจนะคะ ทุกคนมาคอมเมนต์ได้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่ บาย
เงี้ยวอยู่บ่
เออ มันเงี้ยว
เงี้ยว เงี้ยว